ใครรู้สึกผิดกับคุณเหลือเกินในตอนนี้ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อย Judgment พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก อัศวินถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม หนึ่งดาบพลังงานของคนธาตุลม The Hermit นะคะ พลังงานของคนราศีกัน แล้วก็สามเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุลม คนธาตุดินนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนที่จิตใจดีนะคะ ชัดๆ เคลียร์ๆรู้สึกยังไงก็แสดงออกไปแบบนั้นนะคะ ไม่สุงสิงกับใคร ไม่ค่อยชอบเข้าสังคม โลกส่วนตัวสูง รักความสันโดษ เป็นคนที่มีเพื่อนน้อย สนิทกับคนน้อย เป็นคนที่มุทะลุดุดันพอสมควร เป็นคนที่ใจเย็นนะคะ แต่ก็สามารถหงุดหงิดกับเรื่องราวที่ไม่เป็นดังใจได้ง่าย ๆนะคะ ต่อสู้ฝ่าฟันดิ้นรน มีความพยายาม มีความอดทน ไม่ยอมแพ้ ไม่ย่อท้อกับอะไรง่าย ๆนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใครดังนั้น ไม่ชอบมากๆ หากใครจะมาล้ำเส้นความเป็นส่วนตัวของคุณนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะ คนที่รู้สึกผิดกับคุณเขาจะเป็นใครนะคะ ใครที่รู้สึกผิดกับคุณในตอนนี้ขอไพ่บอกที The Sun พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หกเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สองถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เด็กถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมแล้วก็อัศวินถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนธาตุลมมาครบทั้งสี่ธาตุนะคะ สดใสชัดเจน ร่าเริงสดใสนะคะ เป็นคนที่รักคุณ เป็นคนรักของคุณ เป็นคนที่รักคุณด้วยหัวใจ แต่ว่าเขาอาจจะทำบางสิ่งบางอย่าง มีความดื้อรั้นเอาแต่ใจ มีความเป็นตัวของตัวเองที่บางครั้ง คุณอาจจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะคะ บางครั้งอาจจะเล่นมากเกินไป ล้อเล่นมากเกินไป ชัดเจนมากเกินไปก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะพลังงานของคุณเป็นคนที่โลกส่วนตัวค่อนข้างสูง เป็นคนที่เก็บตัว แต่ของเขาก็คือเป็นคนที่เปิดหมดเลย ชัดเจนหมดเลย ร่าเริงสดใส อาจจะร่าเริงเกินไปในความรู้สึกของคุณก็ได้ เขารู้สึกผิดด้วยนะคะในตอนนี้ อยากขอโทษคุณ รู้แล้วว่าตอนนี้คุณโกรธเขา แล้วก็เฝ้ามองแอบมองแอบตามแอบส่องคุณอยู่เงียบๆนะคะ อยากรู้ว่าคุณใจเย็นหรือยังนะคะ หรือว่าคุณพร้อมจะพูดคุยพร้อมที่จะให้อภัยเขาหรือยังนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงรู้สึกผิดนะคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ ทำไมเขาถึงรู้สึกผิดนะคะ อาจจะล้อเล่นมากเกินไปนะคะ เทคนิคแพรวๆนะคะ พูดจาล้อเล่นกับคนอื่น กับคนใกล้ตัวคนรอบตัวได้ด้วยหรือเปล่านะคะ เพราะพลังงานของ คิงถือไม้เป็นคนเหมือนคนเจ้าชู้เงียบนะคะ เจ้าชู้เงียบ เจ้าชู้ด้วยสายตา เจ้าชู้ด้วยหางตาก็ได้เหมือนกันนะคะสองดาบนะคะ ยังไม่ได้พูดไม่ได้คุย ยังไม่ได้เคลียร์ใจกัน คุณโกรธเขา คุณงอนเขานะคะ มีช่องว่างระหว่างกัน ยังไม่ได้เปิดโอกาสให้ได้เคลียร์กันนะคะ รักคุณ คุณเป็นคนเดียวที่สำคัญที่สุดในหัวใจของเขานะคะ แล้วก็เงียบหายจากกันไป นิ่งเงียบจากกันไป ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน อยากง้อคุณแล้ว แล้วก็รู้แล้วว่าเขาทำผิด เขาทำให้คุณโกรธ เขาอยากมาง้อคุณนั่นเองนะคะ คนที่รู้สึกผิดกับคุณเหลือเกินในตอนนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นคนที่คุณคบด้วยคุยด้วย อาจจะทำบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่ชอบนะคะ รู้อยู่แล้วว่าคุณไม่ชอบสิ่งนี้ แต่ก็ยังทำอยู่นั่นเองนะคะ อาจจะเป็นความร่าเริงสดใสเกินไป friendly เกินไป สนิทสนมกับคนง่ายเกินไปนะคะ พลังงานของคุณนะคะ แม้ว่าจะเป็นคนที่ไม่ชอบสุงสิงกับใคร รักสันโดษ แต่พลังงานความขี้หึงก็คือเยอะมากๆนะคะ เป็นคนขี้หึงขี้หวง ไม่ชอบให้คนที่รักไป friendly กับใคร สนิทสนมกับใครแบบออกหน้าออกตานั่นเองนะคะ เขาอาจจะทำบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าทำสิ่งนี้สิ่งที่คุณไม่ชอบ น่าจะได้พูดได้คุยกันอยู่แล้วว่าคุณไม่ชอบสิ่งนี้แล้ว เขายังคงทำอยู่ก็เลยทำให้คุณโกรธเขา ตอนนี้ยังไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนั่นเองนะคะ เขาเลยรู้สึกผิดกับคุณแล้วก็อยากง้อคุณ อยากขอโทษคุณ อยากทำให้คุณหายโกรธเขานะคะ